เนี่ยเหรอ
พ่อ
พ่อโดนโดน
เหลือใครอ่ะ
เหลือใครอ่ะเหลือพี่ไง
คนเดียวอ่ะ
พี่ไงเออไอ้หลามตัวเดียวไอ้หลามตัวเดียวไอ้หลามต้องส่งว่ะไอ้หลามต้องส่งหนูไอ้หลามต้องส่งหนู
ไม่เห็นเลือดไม่ได้เห็นเลือดไม่ได้เห็นเลือดไม่ได้
เออ
残り20秒。
เอ้ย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 
ดีเกิน
แอเกิน พี่แอเกิน
เออ
พ่อคนไหนนั่งค่ะ ไม่น่าหลุดได้นะ ไม่น่าปล่อยหลุดมา เก็บขี่มามั้ง ไอ้หมีหนู วัน
นี้มากับเทนเล่นตัวใหม่
ไอ้นะ
เทนเล่นตัวใหม่
วันนี้จะมาพร้อมกับการ
เล่นตัวใหม่
อุ้ย
เห็นหมีเปล่า
มีตัว
เห็นหมีเปล่าเห็นหมีไหม
มันจะไม่มาแล้ว
เห็นไหม
เหมียว10 ตัวแล้วเนี่ย
ไม่เห็นหมีไงโหเศร้าอ่ะ
เจ๊คิดว่าแกมีเจ๊คิดจะไปไหม
ฮะแรปด้วยดิ
เห็นหมีหรือเปล่า
ไม่นะไม่เห็น ไป
มา ตามจะ
แต่ยอ
เฮ้ยหมอไปไหนหมอไปไหน หมอไปไหนน่ะ
แต่ยอ
まもなく開始。戦闘準備。
ฟรีฟรี
5、4、3、2、1。拠点を防衛してください。
สแกนแล้วเออเป็นไงบ้าง
ตรงกลางไม่เจอใครได้ไงวะ
อุ้ยเหมือนจะยิงจากนี้เอ้ยยิงจากบีเหรอ
น้องไม่เจอใครก็บอกไม่มีไงจ๊ะ
อุ้ยเย็ดแม่ ตามเลยพี่
พ่อไปแหละ
แม่เจอใครไม่เจอเจอน้องป้อม
อ่ะ
爆弾キャリアが倒されました。
น้องหมีไม่เห็นแล้วน้องหมี แม่น้องหมีลูกแม่ ไม่เห็นหรอ
อุ้ยโอ้โหเหลือคนเดียวไงเนี่ยเพิ่งรู้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆเหลือคนเดียวได้ไงวะ
ฉันยิง ก็ เออ
หมีไม่เห็น
มึงเห็นปิงปะให้ดูให้ดูให้ดู
น้องเขาลงมาก
โอ้โห
ไม่เป็นไรอย่าให้ดูเฉย
เอ้ยปิง
ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยกูก็ปิงว่ะ
1,100ลงมา400แล้ว
กูปิง200อ่ะ
มันแค่สองไง ดีนะมันยังดีตอนนี้ไม่ดีตอนเข้าไปเมื่อกี้จบเลย
まもなく開始。
ไม่อยากจะโชว์ปิงหรอกนะ
戦闘準備。
ก็แบบว่า
ก็1,000อ่ะ
5、
ถอนไปตังค์ได้ถอนไปแล้ว
4、3、2、
เอ้ย
1。拠点を防衛してください。
เงียบเบียกลาง
ใคร อ่ะแน่ อันโอ้โห
เที่ยวเนี่ย
สโมก
カードを引いてちょうだい。あっちへ行くわよ。爆弾はここよ。
ขบวน
เก๊กงวยยังไม่ลุก
ยังไม่ลุกไง
เออเก๊กงวยยังไม่รุ่ง
は相当な気が
พ่อบอก
ขายไก่กล้วยแล้วไม่รุ่ง
พ่อว่าไงก็ว่ากันแหละ
誰よ。私を撃ったの危険なマジック。ただいま上演中。あっちへ行くわよ。
残り1名。
เลือดข้าพเจ้าโคตรโล
また私のポスターを飾れるわ。せーの。
เสเนาะ
แต่เนาะ
กันมาจามมา
ขอร้องน้องอย่ากวนตีน
น้องพี่ดูดิเนาะดูโดดไม่หยุดเลย
เออใช่ไหม
น้องไงนะ
เหมือนมันดีดม้ามามันกินม้าไม่แน่ดูทรงวันเนี้ย
เมื่อเช้าให้กินสเตียรอยด์ผสมนมค่ะ
เจรอยผสมนมมาค่ะ
มึงตื่นมึงไงเนี่ยตื่นตัวแต่การวาดรูป มันใส่กินสีเข้าไปดูทรงละทรงเนี้ยเลยกินสี
<laughs>
กรอก
กิน
เข้าไป
สีเลยอะ
สิ นั่นสีอะ
ว่าอีน้ำตาลอ้าปากรับสายฝนเลยพี่อยู่ค่ะ
เออ
5、
เยอะ
เขาอาจจะเบี่ยงไปเอหรือเปล่าเอ้ยบีไม่รู้แล้วไปเอดีกว่า
สาม นี่ อีจี
拠点を防衛してください。
また私のポスターを飾れるわ。
あっちへ行くわよ。
มีไหมน้องหมีไม่มีไม่มีโอเคโอเค
กลางเงียบเลย
มีไว้อีหมี
หมีบอกก็ไม่ใช่ว่าไม่มีไงเออ
そりゃ飛べるわよ。マジシャン。
ไอ้บอกพุ่งไม่มีวะหมีบอก
お待たせいたしました。
หมีบอกกูยังไม่ได้พูดเลยจ้า
ไอ้วาร์ปด้วยประเด็น
選択肢が多すぎるのも困る。
今の私は
カードを引いてちょうだい。
เออไฟไฟไฟ
炎
私を撃ったのね。あっちへ行くわよ。
เอ้า
แม่งยิงร่างไพ่กูหมดแล้วไม่มีให้กูวาร์ปเลยทีนี้
โอ้
โดนนี่นี่ไอ้กาก ไม่นะ
目標に接近。やるわね。
ว้าย
私の演出を邪魔する気？
敵は
เห็นตังความปะ
ほら、
ตั้งเป้ามันมีอยู่
ว้ายโดนใครอะ โดนหลามอ่ะ
เนี่ยเหรอ
พ่อ
โอ้ยโดนโดน
เหลือใครอ่ะ
เหลือใครอะเหลือพี่ไง
คนเดียวอะ
พี่ไงเออไอ้หลามตัวเดียวไอ้หลามตัวเดียวไอ้หลามตัวศพว่ะไอ้หลามตัวศพหนูไอ้หลามตัวศพหนู
ไม่เห็นเลือดไม่ได้เห็นเลือดไม่ได้เห็นเลือดไม่ได้
เออ อย่าไปกลัวแค่หลาม ทำผักกะเพรายังได้เลยเออ
เลือดมันเยอะกว่าอีก
เออพี่คุณหน่วง เออ
เฮ้ยมันเก็บโล่ไปแล้วอ่ะ
また私のポスターを飾れるわ。敵と交戦中よ。
Reloading
で会場を熱くしちゃうわよ。
ไปหมด
あっちへ行くわよ。残り20秒。私の演出を邪魔する。
เอ้ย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 
ดีเกิน
แอ เกินแอเกิน พี่แอเกิน
อะไรวะ
みんなで
แต่ เกี่ยวเรามีคนจับตามองอ่ะ
ไม่ได้กดดันเลย
ทั้งทีมมองอยู่อ่ะ
ฮะ
ทั้งทีมมองอยู่อ่ะดูตรงแล้ว
พวกกูภาคโคตรมันนะมึง เขาก็จะไปดี
ไอ้หลามฝั่งเขาคงทั้งทีมมองเหมือนกัน ไอ้สองคนเหลือท้ายมันก็เก่งเหมือนกันนะ
ไอ้ก้ามันช้าพี่เลยเมื่อกี้
まもなく開始。戦闘準備。
พ่อยังไม่โดนเลย
5、
พ่อมิดหมด
3、
สงสัยต้องไปเติมม้าเหมือนน้องแล้วเลยตรง
1。拠点を防衛してください。
ได้ดี
ポスターを飾れ。あっちへ行くわよ。
ผู้เล่นหมากลุกไปพี่มีสองตัวอยู่
โหกลางว่ะรอบนี้กลางว่ะรอบนี้กลางว่ะ
มันผสมอะไรสักอย่างวะมึง
มันดีไง
ทำไมเราหัวเราะกันไม่หยุดเลยวะ
นี่รอบนี้กลางว่ะ
ผมอยาก
ปลาไข่รอแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้กลาง B A
カードを引いてちょうだい。
พี่เอเหรอ
あっちへ行くわよ。
เฮ้ยโอ้โหปะว้าผิด
โอ้
敵は相当な傷を負って
ไอ้หลามหลัง
เต้นเต้นเต้น
วิหน่วงอะไรอ่ะ
左側に
วิหน่วง เอ้า
เฮ้ย200 200 200เลย
ไม่มิดไม่
เห็นปอมปะ
あっちへ行くわよ。
ไม่กลางขนาดนั้นหรอ
โอ้ยมึงใครวะ
มันช่วยอะไรเดี๋ยวหน้าสองตาหลังหน้าเลย
キャリアが倒
แย่แล้ว
敵は相当なほら、教室マジック。
ช่วยด้วย
อุ้ยไม่ทัน
อะอะไร
หมายถึงว่าเมื่อกี้บอกช่วยด้วยอุ้ยไม่ทันยังหาไม่เจอตำล้มไหนวะ
ล้มลงมีน้องหมีน้องอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้
完成の代わりに銃声を。
ยืดเจีย
เมื่อกี้เรียกว่ามันจะเข้าไปตรงกลางไม่มีใครเล่นตรงกลางในเลยมีเล่นกลางนอกกัน
มาหลอกเฉยมีคนนึง แล้วก็หลามมาจากกลางแล้วก็วิ่ง
まもなく開始。戦闘準備。
น้องกูตายได้ไงอ่ะ
5、4、3、
โดนทุบหัวสลบ
น้องกูเป็นอะไรตายอ่ะ
拠点を防衛してください。
คันขาวอ่ะ
กูไม่ได้ตายกูแค่มาขี้
ตอนนี้มิดเหมือนเดิม
โอ้ยสไนว่ะ
แค่มาเที่ยว
เฮ้ยแต่มันสโมกบีนะ
บอกมีตามกบมีสาม ไปเข้าไม่ได้รอก่อนนะ ดักทางเข้า
อย่ามากวนนะ
เข้ามาแล้วจ้าไอ้ใครเมื่อกี้ที่กำลังยิงเอ่ยโดน อะไร
โดนป้าม
โดนป้อม
ทำไมกูต้องเอียงตัวตามวะ
爆弾が B サイトに置いてありました。
เออตัวพี่กูนั่นแหละเออกูแหกปากเราหาพี่มึงเห็นไหม
パーフェクト。
เออ
โดนยิงแหกปากเราเลยนะ
เราหาพี่
交代前ラストラウンド。
บอกแล้วให้เอาแว่นปลาใส่ค่อยซื้อใหม่
เอาแว่นปลาใส่
เอาแว่นปลาใส่ปลาใส่หน้ามาเลยค่อยซื้อใหม่
แล้วทีนี้จะดูอะไรอ่ะ
เอาหมวกปลาใส่ค่อยซื้อใหม่
ไปเลยแม่ง
เนี่ยไอ้กงไอ้กิ๊บมาถอดปลาใส่มันหมดเลยค่อยซื้อใหม่รวย
รวยวันนั้นเลยเหรอ
พี่มันรวย
พี่ดูเลยมาก ลองคิดสภาพคนทำงานคาสิโนเขาจะเหลือ
まもなく
ก็สุดๆอ่ะ
戦闘準備。
สงสัยไปซื้อรถ3 คันเลยมั้งอะ
5、4、3、2、1。拠点を防衛してください。
ไม่ได้มิดแล้วอ่ะไม่มีใครมาแล้วไม่มีละ อ๋อเป็นทั้งหมด
ไม่
そりゃ飛べるわ
มันชอบมันนะแกแบบไม่สู้ไม่เสียงยานะ
カードを引いてちょうだい。今の私は炎の熱風だ。あっちへ行くわよ。
ได้แล้ว จะเข้าได้แล้วใช่ไหม
ไอ้วาไม่
選択肢が多すぎるのも困りものね。
แม่
また私のポスターを飾れるわ。目標に的中。やる。あっちへ行くわよ。
ไม่อยากรู้ว่าไอ้ก้าเป็นไรอะไอ้ก้าเป็นไรอะ
โอ้ยเป็นลูกซองไอ้เหี้ย
เป็นลูกซองไอ้เหี้ย
キャリアが倒されました。敵は重傷ね。敵を倒したわ。
เดี๋ยวเดี๋ยว
せーの。カードを引いてちょうだい。あっちへ行くわよ。味方残り1名。
นี่ตกใจนี่ตกใจ
อะไรทีนี้ยังไงต่อ โดดเข้าไปกลางวงสามแล้วยังไงต่อ
マジックには種がある。
アドレナリン。
นมมาเจ้ จะพึงมากแบบ
หนุ่มนมเต้
คือลือคือลือ เบิ่มเบิ่มคือลืออะ
でもそれ私と君だけの
ผมเบิ้มกว่า
โอ้ my god ไอโยบุมสุดไม่ต้องเถียงกัน
โอ้
ไม่ผิดโนมูนะคะเบิ่มไม่สุดไม่ต้องเถียงกันนมใหญ่สุดแล้วล่ะ เกิน ช้า
อ๋อช้านะ
爆弾拾っちゃ
ว่าไม่เห็นเลย
อ๋อ เอาไปน้องเอาไป
この子
ทำไม
น่าจะได้ไปเลย
出ちゃうわよ。
เอาอีนี่
จะอร่อย
ที่มันส่งต่อแล้ว
แล้วทำไมมันถึงไม่ลงที่มันวะ
เออ
まもなく開始。
เออกูจะไปต่อย
戦闘準備。
ฉันส่งต่อให้พี่พี่ส่งต่อให้น้อง
5、4、
ไป
แต่น้องส่งต่อให้ตรงวาง
ไปเหรอ
3、
ระเบิดนะ
เออไหนต่อให้บาร์โดรี่ไป
1。
โอ้
爆弾キャリアを護衛し、
เผื่อไม่อยากวางไง
ターゲットを破壊してください。
อะไรเข้าตาวะ
แต่ว่าพี่ไม่มี
โอ้ย
ความเหี้ยเฉย
ความรัก
あっちへ行くわよ。
พี่กูนี่แม่ง
また私
ไม่มีไม่ไม่รู้กูไม่เห็น
โอ้ยมันยิงลากไพ่หมดแล้วอะไม่ทันทำเลยเลย
せーの。
เตนะ
そりゃ飛べるわよ。マジシャンだもの。誰よ。
อยู่ปะ
名称はラオカードを引いてちょうだい。
ไปไหน
あっちへ行くわよ。
โอ้
เห็นป้อมปะ
หลานอยู่ล่าง โอ้โหโดนใครวะเนี่ย
敵は早々に敵が倒れたわ。
ตามด้วยแค่นั้นแหละ
危険なマジック。ただいま上演中。
แล้วแบบพูดไม่หยุดเลยป้อมป้อมเอ้ย
พี่
เฮ้ย
誰か
ไม่ทำพี่กูเหรอทำพี่กูเหรอ
手を貸してくれない？
ทำเถอะพี่ไม่โดน
หรือทำนี้ทำนี้ป้อมเลยทำไม่ดิ
残り1名。
นี่ไง
นี่ไงแล้วนี่ไง
นี่อะไร แค่แบบป้อม
正しい選択ね。あっちへ行くわよ。
เดี๋ยวครับก้า
อยู่ข้างล่างเลย
ハーフタイムよ。
ไม่ผีเสื้อ
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
赤側の勝利。
เออ
私の軍隊よ。
โดนไอ้ไพ่โดดมาลาดแค่นั้นแหละ <laughs> ยิงกันตั้งนานไอ้ไพ่โดดมาลาดเฉย
วาปลาเร
ใช่
ส่งต่อ ประเพณีสืบทอด
อะไร
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ลุงนี่ต้องการอะไรวะมึง
爆弾拾っちゃ
เออลุงนี่ต้องการอะไร
มึงไหลแล้ว
ว้า
捨てちゃうわね。
ไหนอะ
<laughs> เดี๋ยวไหลเข้าบาร์ดอรี่ที่จบเลยเนี่ย น้องไอที่สองเหรอโหใครทำน้องไอที่สองมานะ
まもなく開始。戦闘準備。
ไอ้ซีเยอะจังวะเหี้ย
<laughs>
ไอ้เลขผมไม่ค่อยดีเลยอ่ะเลขสี่สี่สี่
4、3、2、
เฮ้ย
1。爆弾キャリアを護衛し、
มันทำไงได้สี่สี่วะ เฮ้ย
ターゲットを
ไม่รู้
ติดน้ำตาล
破壊してください。
อะไร
โอ้น้องกูก็แดกเยอะซะด้วยดิเหี้ย
อะ
อย่า
ไม่ใช่น้อง
น้องกู
あっちへ
น้องมึงอยู่ฝั่ง
ดู
行くわよ。
นู้น
เออนั่นแหละ เฮ้ย
อ้าวมันกลับมาที่เดิม แต่
เป็นหน
電波で会場を熱くしちゃうわよ。また私のポスターを飾れるわ。
ถ้าที่จริงขีดขวามันกลับที่เดิมนี่เพิ่งรู้
เหรอ
อืม
爆弾キャリアが倒されました。
จริงเหรอ
เอา
ลุง
しばらく敵は早々にカードを引いてちょうだい。
แล้วใครอยู่น้องกูนะ
ลุงไม่อยู่อ่ะ
น้องกู ลุงช่วยชีวิตน้อง
ほら、教室マジック。
รับชีวิตกูไปอ้าวแม่งอยู่ด้วย
敵はあっちへ行くわよ。
เฮ้ยมีคนมาชาร์จ
ใช้หลามเต็มๆเลย แง่หนูนะ
ここで横になるの
ไอ้หลามไอ้หลามตัวเต็มๆเลย
嫌よね。
ขาดอะไรอ่ะ
ขาดหลาม
ฮะ
ハーフタイムよ。
อ๋อไอ้หลามเราล้มแล้วไม่ใช่หลามเขา
ไม่ต้อง
インターセプター
แย่งกัน
私の勝利。
เอ้า เอา
เอ้า
เอา กูเห็นด้วยอะจะเห็นการตายของมันด้วยไงประเด็น
สู้กับคนอื่นอยู่ฉันโดนอะไรอ่ะ
มีน้องตายได้ไงอ่ะ
น้องน่าจะหิวข้าว อดตาย
อดตาย
โดยหลามข้ามไปเด็ก
พี่พี่ไม่ให้ตังค์
โดยหลามข้ามไปกินดูทรงเมื่อกี้ดูทรงละ
พี่งก
เศร้าอ่ะ อีกอย
บอกบอกพี่แต่งตัวมิชิดหน่อยนะ
ทำไม
เอาผ้าปูโต๊ะมาเย็บกันเนี่ยผมไม่รู้
開始。
อะไรนะ
戦闘準備。
เอาผ้าปูโต๊ะมาเย็บกันเนี่ยใช้แค่อะไรนะซิปเดียวเป็นตัวเชื่อม เผื่อจะไม่รู้
2
เนี่ยชีวิตเจ้าแม่คาสิโน
ประหยัดงบประมาณ
爆弾キャリアを護衛し、
อะไร
โอ้ย
ターゲットを
ติดอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เลยจีก็อ้วนเกิน
破壊してください。
เฮจิแม่งอ้วนอ่ะ
บางทีอะ
あっちへ行くわよ。
มีตั้งป้อนข้าว โอ้ มาดิกูโลฮิวอ่ะ
目標敵が倒れたわ。
แตกไป มึงชุบดิมึงชุบ
แตกไป แตกไปตั้งนั่นแหละ
ว่า
คุณมา
อุ้ยอ๋อก็ว่าไม่ฟาเวียไม่ตายทีภาพวาร์ปนี่เอง
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
อยู่ก็ปิงขึ้นน่ะ
危険なマジ
เอา
ただいま
ใหญ่เลยทีนี้
เห็นพี่กูยืนนิ่งอ่ะ
爆弾キャリアが倒されました。
ไอตอนที่เข้าไปเอาฟาเวีย
ก็ไม่ตั้งใจปะ
ข้างหลังอะพี่
ปิง
敵は
น้องปิงขึ้นปิงขึ้น
敵が倒れたわ。
ขึ้นขึ้นจริงขึ้นจริง
ไอ้
私がいないときは、周りにちゃんと気をつけて。
กลับมาอีกแล้วหมวดนี้เอ้ยปิงมันขึ้นปิงมันขึ้น
ทำที่แล้ว
พี่กูกดยิวกดหายกดยิวกดหายมา
私を気に入っちゃ
ปิงมันขึ้น เฮ้ย
ระเบิด
ไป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 
เฮ้ยปลาไม่ได้ด้วยอ่ะ
あっちへ行くわよ。
ระเบิด
โยนยังวะ
เอ้ายอมแพ้เหรอ
มึงปิงมันขึ้น
ยอมแพ้เราชนะ
มึงปิงมันขึ้น
ビクトリー。
ไม่เราชนะ
ゲストの皆様に感謝。
ไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
今日の演出は
มันไม่คือ
大
ชนะแล้วเว้ย
วิกตอเรียมันอยู่ๆมันก็จบเลยอ่ะ
ชนะแล้วชนะแล้วพี่
ไม่ปิงอ่ะเมื่อกี้แม่พอมีคนบอกขอระเบิดอะโยนระเบิดมันลงยังสรุประเบิดทิ้งยัง
เห็นพี่กูเอาระเบิดไปโยนทิ้งด้วยอะไรวะ มันลงมาแล้วพี่มันลงมาอยู่ที่ผมแล้วแต่เพิ่งลงมาเมื่อกี้เนี้ยตอนแกบอกว่าโยนยังวะ
ที่เศร้าอ่ะ
แล้วใครบอกทียอมแพ้วะไม่มียอมแพ้ดิ
เฮ้ยแม่คนเดียวฝั่งทีมฝั่งมันเอาไปกินแล้วบอก
มาฝั่งโน้น
มันเหลือแม่คนหนึ่งเพื่อนอีกสองคนเอาไปกินแล้ว